เดี๋ยวส่งผมเข้ามาเก็ตใหญ่นะพี่พอดีซื้อน้ำเหลือง
ได้
ของฟรีของฟรี
ว่าไงว่าไงว่าไงมีข้างบนนี้ข้างบนนี้
พี่กระเป๋าพี่
เฮ้ย เดี๋ยวโปรไม่มารูดทีเดียวสี่คนทำไงวะเนี่ย
อย่าพูดเสียงดังพี่อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวได้ยิน
ไปไปดิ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 
เดี๋ยวพี่เก็บปืนเก็บปืน
เฮ้ยไม่เริ่มเห็นดังเริ่มเห็นดังแล้วว่ะ
ยิงกระเป๋า
ไปดิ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 
รถ
เข้า
โอ้แม็ก 17 อันพี่
มาแก้วมาเก็ตเข้ามาเก็ตเข้ามาเก็ต เข้ามาเก็ตเข้ามาเก็ตเข้ามาเก็ต เข้ามาเก็ตมาเก็ต
น้ำมาเก็ตไม่มีหรอ
ไม่รู้เข้าก่อน
เดี๋ยวน้ำเหลืองแป๊บนึง
หาที่หลบภัยก่อน มันจะเคลียร์นะน่าจะไม่มีนะเสียงไม่มีใครเลย
พี่อย่าส่งเสียงดังพี่เดี๋ยวมันได้ยิน
มันต้องคานนะเอ้ยต้องย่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 อง
ย่องพี่ย่องย่องย่อไป
ย่อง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 สายย่อสายย่อ เดี๋ยวจัดไปจัดไปจัดไป
สงกรานต์นี้ผมจัดดีเจเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดู
ได้ได้
ย่องมาดิย่องมาดิ
ไปไปไป ย่องดิย่องดิไปดิไปดิต่อไปเร็วต่อไปเร็ว เราต่อไปเร็วต่อไปเร็ว เร็ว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 เฮ้ย
กลางถนนได้ตายเนี่ย
เฮ้ยบอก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 ย่องดิย่องบอก
พี่
บอกบอกย่องดิย่องดิ ย่องดิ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 
เฮ้ย
บอกย่องดิบอกไปย่อง
ไอ้บดย่องบดย่อง ย่อง
ย่อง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 
ย่อง
นี่เบาเบาเบา
พี่อย่าพูดเสียงดังพี่ เบาเบา
ได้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 
เล่นอะไรก่อนเนี่ย
ย่อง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอพี่ผมว่าทำตรงนี้ดีกว่า
ฮะ
ขาดดีกว่า
เฮ้ยมันไม่เอาช้าไปช้าไปไม่เอา ไปไป เข้าลงมาเข้าลงมาเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล ลงมาเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
นี่
ในโรงพยาบาลนี่ไม่มีคนนะเสียงเงียบ
ของดิพี่
หิวหิวหิวแล้วเหรอหิวอ่ะไปดิไปดิไปดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปดิไปดิรอรอรอ ไปเก็ตคนวะ
ไม่รู้นะ ผมว่าไม่ได้ยิงอ่ะ
ได้ได้ได้
ผมบอกจริงๆไม่ได้ยิงอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เล่นถึงเที่ยงคืนไม่ได้ยิงคน
เดิน เดินไปไกล อุ้ย เจ็บโด เดี๋ยวไหนไปไหนกันดีบ้านเข้าแดงสองมาแดงสองไม่น่าเข้าอ่ะ
เริ่มอีกทีไม่มี
มีคนวะ มีคนปะ
เติบโกนนิดเดียว
เออว่ะตีก่อนเอาตีก่อนเอา
<laughs>
จัดไป
ดื้อคนเดียว
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
ผมทำตีบทมึงอยู่ตอนนอกเลยพี่โปอ่ะ โอ้ย โอ้ย
คนไม่เอ่ย
เดี๋ยวไม่ผมเป็นออโต้เฉยเลย
เอา
โอเค เดี๋ยว
โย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 
ลบ เดี๋ยวผมทดสอบใหม่แป๊บนึงนะพี่
ได้ครับ เป็นมีเหรอ
มีพี่ โอ้โห อะไรวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวผมดูแบบระยะกระสุนผมได้ยินเสียงแถวต้นไม้ใหญ่พี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม มันโดดตรงรั้วพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนี หนีหนีอ้าวอ้าววูบวูบ
ตายเลยตายตาย
วูบผมวูบครับผมวูบ เป็นลมแดดลมแดด
9 นาฬิกา
ลมแดดลมแดด
กำลัง9 โมงเลยเพื่อนเป็นลมตายแล้ว
เฮ้ยเราต้องเดินไปชาร์จด้วย อะไร
มันของเยอะมันเลยท้องแตกตาย
เราไม่มีแล้ว ใช่
ไม่ใช่สายย่องพี่สายย่อง
ย่อไม่ไหวแล้ว
สายย่อง
สายย่อไม่ไหวแล้วเฮ้ย หน้าแถวหน้าเราเนี่ย ดูแนวก่อนดูแนวก่อนอยู่ไหนวะ
ได้แล้ว
เฮ้ย ไหนไหน
สองตัวสองตัว
โอ้ยเฉียวหัวเฉียวหัวเฮ้ยมาเฉียวหัว เสียงนะ ไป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 ดัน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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เสียงอะไรไม่เฉียวหัวดังฟิว โอ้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 โหกับดักอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไม่ตาย
เฮ้ยสอง โอ้หน้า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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ข้างขวามือฝั่งขวามือ
ไม่ตาย
โอ้ยเช่เกือบตายแม่งยิงเกือบตาย
เฮ้ยเป็น IMI แล้วพี่ เปลี่ยนปืน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไปฆ่ามัน
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อยู่ไหนอะอาร์มเอาอาร์มไปอยู่ทำไมตรงนั้นอะ
อยู่รั้วพี่อยู่รั้วอยู่รั้ว
It's quiet. Almost too.
ตายแล้วตายปะ
ตายหนึ่ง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 
พี่อาจยิงไหนตายวะ
อีกตัวไหนบวกแม่งเลยบวกแม่งเลยบวกแม่งเลย
รั้วไม่มีรั้วไม่มีเรียบรั้วไม่มีพี่ ผมหาตัว
ไปดิไปดิเดี๋ยวพี่โดดไปให้พี่โดดให้พี่โดดให้
มันตายแล้วนี่หว่าพี่มันตายมันตาย
ตายเหรอใช่เหรอ
มันตายพี่ท็อปยิงวะพี่ท็อปยิง
เอาซับจริงเหรอ โด เก็บของเอาเก็บของโดของโดของก่อน หาแล้วแม่งไม่จอมหลังไว้โอ้โหพี่ยิงซะ พี่ด่าตับไหมเลย
เอ้าวายโดดเลยอีกอะ
มีไหนไหมเนี่ย คนมันก็เยอะแล้วมันเงียบมันปืนมันเงียบวะ สายส้มเหรอ
นี่ไงผมขึ้นได้แล้ว
เอ้ยเฮ้ยปั๊มมาปั๊มมาหลังปั๊มหลังปั๊มมันเดินไปไหนไม่รู้
ข้างในไหนวะพี่
อูป่ะอูป่ะ หลังอูป่ะใช่ป่ะ
รั้วพี่รั้วขาวรั้วขาวรั้วขาว เจอละเจอละ
เอาไหนวะ
รั้วขาว เนี่ยพี่หลังสตอม
นั่นสอนอนะ อ๋อรั้วเนี่ยนะ
ยังไง เจอแล้ว
รั้วเนี่ยนะ
เรียบรั้วพี่
อุ้ยโอ้โคตรแม่นเลย
ระวังด้วย
อันนี้อีกแล้วอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันต้อง IMI
ไหนอีกตัวพี่ มีตัวมีตัว มันตายหมดเลย
สาวไปไหนไม่รู้อะสาวไปข้างนอก อามเลิก4 ทุ่มใช่ไหมเนี่ย
เอาดิเอาดิวัดดิ โอ้ผมตายพี่ มันโดดอย่างเป็นนินจาเลย
ไอ ZO นะ
โดดเข้าไป
โอ้ผมพับเก็บได้
ไม่ เอามันดิพี่
เฮ้ยอูเฮ้ยไม่ใช่ไอ ปั๊มไม่ยิงกันปั๊มไม่ยิงกันไป
ย่ามันมีแล้วเหรอพี่
ฮะ
ย่ามันมีแล้วเหรอ
ไม่มีเด้พี่ไม่มีนะ
ผมมีนะ
ไม่มีหรอ
มาผมชุดเต็มเลย
เป็นไร
ก็ชุดเต็มอะพี่
เดี๋ยวแคมรอเพื่อนก่อนแคมรอเพื่อนก่อน
อะไรนะพี่
เฮ้ย
ดูดิผม
ผม เล็กเลย โอ้ยนี่ถ้ามันก็ผิด